ผันจังซี่
อืม
ก็เลยเชียงเนาะ
ครับ
เออก็ผันมาอีก็ได้
นี่เขามาแล้วทั้งเบิดหางวดแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฮะ
ได้มาแล้วหางวดแล้วเนาะ
เออหางวดแล้ว
เออหางวดแล้วมาที่นี่ฝันล่าสุดเลยนี่งวดนี้
เออ เออ เออวันนี้เนาะ
งวดประจำวันที่หนึ่งนี่เนาะ
เดี๋ยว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 ฟัง
ครับครับ
ครับผม
มันเป็นจังซี่
อืม
หนึ่งวันนี้
หนึ่งครับพ่อใหญ่
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
อืม
เออเขียน
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับผมของบ่าวศักดิ์นะครับผมวันนี้นะครับผมผมได้มีโอกาสนะครับผมเดินทางมาที่บ้านโนนแดงตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้เราจะมาหา คุณลุงตาทิพย์ นะครับผมหรือว่า คุณตานะครับผมซึ่งมีอายุ นะครับผมเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ คุณตาก็มีการพิการทางสายตานะครับท่านผู้ชมครับแต่ คุณตานะครับผมเป็นคนที่ฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับห้างวดซ้อน นะครับผมห้างวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะครับผมที่บ้านโนนแดงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ฉายาลุงจะคนที่มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเขียนลงในพื้นนี่ชัดเจนนะครับผมตัวเลขนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันนี้เราจะมาเป็นแนวทางสำหรับ รางวัลเลขท้ายสามตัวของงวดประจำวันที่ รางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปหาคุณลุงตาทิพย์นะครับผมฉายาคุณลุงตาทิพย์นะครับผมแม่นห้างวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับขอกำลังใจจาก เอฟ ซี คนละไลค์คนละแชร์ด้วยเด้อนะครับผมวันนี้นะครับผมผมได้เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปหาคุณลุงนะครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับท่านผู้ชมครับแต่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับผมอย่าลืมกดติดตามถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้กำลังใจบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานะครับจะเข้าไปหาคุณลุงด้วยกันนะครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับท่านผู้ชมครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่ง หวยรัฐบาลไทยย้ำสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทย เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับไปด้วยกันครับ
เนาะ
สว
สวัสดีเด้อครับพ่อใหญ่เด้
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลุงตาทิพย์
อ ลุงชาติทิพย์
อ๋อครับผม
เขาสาบานอื่นว่าพ่อพ่อใหญ่เคน
พ่อใหญ่เคนอืม
อ่าพ่อใหญ่เคน
เป็นเป็นยังไงครับผมประวัติการเป็นมานี่คือ
อ่าแต่ก่อน
เป็นไฮเลขแม่นป่ะครับ
แม่นเป็นเขาเอื่นว่าเป็นหมอ เขาเอื่นหมอสูตรประจำหมู่บ้าน
อ๋อ
หมอเอื่นขวัญหมอ หมอตำรา
หมอตำราอืม
เออ โอ้เรามีคนอายุเก้าสิบกว่าปีแล้วนี่แข็งแรงแห้ง
อ๋อเก้าสิบกว่าปีบ่ครับ
เก้าสิบเก้าสิบเท่าไหร่แล้วพ่อใหญ่ตอนนี้
เก้าเก้าสิบเอ็ดล่ะ
เก้าสิบเอ็ดแล้วเออพ่อใหญ่เก้าสิบเอ็ดปีแล้ว
อืม
ปีย้อน
ครับผม
อันนั้น แม่หมอพญายเนงมันเป็นน้องปีหนึ่งมันเก้าสิบ
อืม
เออ
ครับผม
อืม
พ่อใหญ่เก้าสิบเอ็ดปีแล้ว
ตอนนี้
เก้าเก้าสิบเอ็ดล่ะ
ครับผมครับก็ยังเก้าสิบเอ็ดปี
ครับผม
อืม
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เว้าเรื่อง งวดก่อนก่อน
หมดก่อน
งวดอีหยังก่อนงวดก่อนๆนั่น ที่ว่าผมให้
ไอ้
ให้
ที่เป็นตัวเลขบ่
ให้ตีเป็นตัวเลขผมตีบ่ถูกแม่
ครับผม
เออเออจังซี่
เออ
ครับ
อันนี้คือคือว่าอันนั้นเทศมาอันนั้น แปลงคู่แจงค่ายเนาะ
ครับผม
ครับผม
เออก็อันนั้นมาท่านเฮ็ดก็ขึ้นน้ำน้ำมือ
เออ
อืม
เช้าที่ก็มาหา
ครับผม
ครับผม
เออก็มาหาก็เลยผันจังซี่
อืม
ก็เลยเที่ยงเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
เออก็ผันมาเด็กหน่อยอนุสิบสามกันมันมันเอาผัวเอาเมียมันเอากันจะได้ว่ากันท่านท่านกับยางยางไปเบิ่งเนาะมันก็ยืนยืนอยู่ทั้งใจอันนั้นเราเรามันได้เฮียนมันนะ
เออ ครับผม
เออมันยืนอยู่ป้าเด็กหน่อยเอากันยางมาเบิ่งมันก็หันนี่แท้เบิ่งอยู่จี
อืม
เออ
เออบ้านนี้เบิ่งก็ก็ว่าเลขเนี่ย
อืม
ครับ
เออก็บอกว่าอย่างไรก็ว่าเลขเคียงเออก็เลยว่าก็เลยว่าให้คิดฟังว่า
อืม ครับ
ป้าผันเห็นไงยังไงเอากันนั่นไอ้ ที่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 เป็นเลขหยังอันนั้นก็ถามที่ว่าเพิ่งเพิ่งที่ก็เลยปากขึ้นว่า
อืม
อืม
หนึ่งหนึ่งเนี่ยคิดว่า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเออ
เออหนึ่งหนึ่ง
ผมตีให้ว่าหนึ่งหนึ่งเด็กนิดหน่อยมันเอากันมันคู่กัน
เออหนึ่งหนึ่งเออมัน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 ออกมันออกศูนย์สอง
อืม
ศูนย์สอง
ครับ
เออศูนย์สอง
ผมตีผิด
ป้า ป้าขันกันนั้นที่เป็นศูนย์สองสองศูนย์ก็ถือสิ
โอ
แมน
เอ้อ
เด็กหน่อยเอากันก็เป็นครูเนาะ
เออเป็นครู
เด็กหน่อยสองคน
เออยังไงสองคนมาเล่ากันเออ
มันเอากันมันพอใหญ่ว่าเป็นศูนย์แต่ว่าผม
เออ
อืม
ผมบอกว่าผมว่าบ่แม่น
เออ โมเมนต์เป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่ง
เป็นหนึ่งหนึ่ง <laughs>
เลยก็เลยบอกถือ
โอ้ยว่ะ
เออ
เออ
อืม
มันเลขมันออก
เออ
ศูนย์สองมาเถอะเนี่ย
มันมันออก
อืม
มันมันออกมันออกศูนย์สอง
เออแต่ว่างวดนี้เลยผมบอกกล้าตีเลย
อืม
บ่
สถิติสถิติของลุงนี่
เออโอ้เจ้าของก็ก็
สถิติของลุงนี่จากงวด
ก็โม่อยากมักปัญญาบ้านที่ตีก็ได้
อ่าตามที่เขามาแล้วทั้งเบิดหางวดแล้วเนาะเนาะ
ฮะ
ได้มาแล้วหางวดแล้วเนาะ
เออหาหน่วยแล้ว
อืม
เออหางวดแล้ว
เออ
อืม
เออ
เออ
ขอขอตัวหลายได้ครับขอสอบถามหน่อยอันนี้คือคุณคุณพ่อเนี่ยหรือว่าคุณลุงตาตีนี่เป็น
ครับ
เป็นพิการทางสายตาบ่ครับหรือ
แม่นพิการทางสายตา
อ๋อคือเป็นแนวบ่เห็นเลยมั้งครับ
เนี่ยบ่เห็นมาได้จักปีแล้วยังสาม สามปีแล้ว
สามปีอ๋อ
เนี่ยบ่เห็นมาได้สามปีแล้ว
เกิดจากความที่ว่าอายุหลายเนาะ
อายุหลาย
อ๋อ
เออแต่ตอน แต่ตอนตอน ตอนปีแรกๆก็เห็นลางปีล่างๆมาเรื่อยๆเนาะคุณยายเนาะ
ก็เห็นพวกร่างไม้
อืม
เห็นล่างๆมาเรื่อยล่างๆมาเรื่อยก็เริ่มหายเริ่มหายไปเรื่อย
เออ เออ เพราะ เพราะเพราะว่าจ้านี่มันเป็นจ้าต่อหิน
ตาต่อหิน
อืม
เออไปหาหมอหมอก็ก่อนก็ว่าอันนั้น ไอ้พวกลูกหลานในบ้านก็ มันจอดแล้วหมอนะไม่หมอไม่ก็ส่งเขาไปหาที่ขอ
ครับ
เออไปหาที่ขอที่ขอก็ส่งไปหาสุรินทร์
อ๋อ
ครับ
ไปบัดจิไปหลอกจ้าหมอใหญ่
อ๋อ
ตรวจหมอหนึ่ง
อืม
อ่าซองเบิ่งว่าเห็นหุ่มบ่
ครับ
อืม
บ่บ่เห็นขางอย่างวัน
บ่เห็นขางหนึ่ง
มาเออเออมาไปหมอที่สองก็โจก็ว่าก็บ่บ่เห็นบ้านนี้บัดบัดที่หลอกอย่างนี้เลยหมอใหญ่
ครับ
เออไปหาหมอใหญ่ก็เลยว่าโอ้
อืม
ถ้าอักเสบลอกลอกมาได้ หมอใหญ่ว่าได้
อ๋อ
เออบ้านนี้เจ้าของกันยังมันใจว่า
อ๋อ
ว่า คือ คือเขาหมอหาหาหมอโรงพยาบาลหมอตานะ
ครับ
เออสุรินทร์โอ้ยอันนั้นเสร็จแล้วมันสองชั่วโมงมันหยอดทีนึงหยอดทีละสามหลอด
อืม อืม
สองชั่วโมงหยอดทีนึง
ครับ
ครับผม
โอ้ยยังว่าตามันสูงบ่ได้ได้บ่ได้ข้างข้างจ้านี่มันเสียบัดนี่
ครับ
เออข้างข้างจ้านี่ก็บ้าขันมา
อืม
เลยเออถ้าเป็นหมอสมือก็สิหายแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สิบอกหมอว่า เออหมอขันนั้นขันนั้นสิบอกหมอหมอหมอกะยาหยอดตาข้างนี่ได้ข้างนี้นี่เลย
อืม
ครับ
อืม
ย่านหมอว่าฉลาดแท้
อ๋อ
เอ
<laughs> เรียนหมอว่า
อย่านหมอ
เอาพ่อใหญ่
สลัดเนี่ย
ย่านว่าสอนหมอ
พ่อใหญ่
จ้า
เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องความฝันกันว่าทีนี้ฝันล่าสุดเลยนี่งวดนี้
เออวันนี้เนาะ
งวดประจำวันที่หนึ่งนี่
เมื่อเออเออ
สิเอาให้คักๆมึงว่าโทรมา
เอาให้คักๆเบิ่ง
อืมจังที่เด้อ
โทรให้มาเป็นจังไดเนาะเนาะ
เดี๋ยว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 ฟัง
ครับผม
ครับครับ
มันเป็นจังที่
ครับ
อืม งวดนี้เนาะ
ครับเอา
อืม
มันเอ่อ
งวดนี้กัน
มานี่ก็อันนั้น ฝันในถึงอ่านอนกลางคืนโอ้ยังมาแรงมาไอ้เขานอนหน้ากลางคืน
ครับ
อืม
ก็ก็ คนอยู่ในตารางบนบนผู้อันนั้นศาสตร์ผู้หนังใหม่เขาก็นอนเต็มเบิด
ครับ
เออ
อืม
มานั่นนั่นก็อันนั้น ที่นั่นก็ว่าเฉียวกันกับอันนั้นนั่นที่นั่น น่ะผู้สาวนั่นแห
อ่
อืม
ละมามานี่ก็มันบ่มีหมองนอนท่านนี่ก็ยืน
า
ครับ
เออ
อืม
ยืนอยู่นอกก็ว่าคนเดียวกันเนาะมันก็มาหา
ครับ
มาหาบัดก็มันบ่มีมันนอน
อืม
อ่าท่านนี่ก็เลยว่าไปสิพาขึ้นนอนแต่เฮือน
ครับ
อืม
เออบ้านนี้เจ้าของก็ว่าเสียทั้งสองเรียบัดเสียทั้งน้องเมีย
อ๋อ
เออ
เออเสีย
<laughs>
เออเสียทั้งน้องเมียปั๊บ
จะเอาทั้งสองคนเลย
เออว่าอันนั้น
เออ
คันไม่ให้ก็จะให้น้องเมียก่อนว่าสัตว์
เว้ย
เออ ว่าเมียเจ้าของเห็นยังไงก็ได้
อ๋
อุ้ย
เออ
ครับ
อ
แต่ว่าออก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 พวกคิดเลย
ครับครับครับออก
ครับ
เออ
ความคิด
เออ
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ซอยแป้นำเด้อครับเด้อ
เออพังพังเด้อบัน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 นี่ให้ให้คนพันบอกไว้พังพันเด้อบัน
ช่วยแปลด้วยฟังฟัง ครับ
บ้านนี่ท่านจะยืนอยู่เนาะบ้านนั้น
อืม
มันสองคนที่กันน้องกับมาหามาหาท่านก็พาขึ้นขึ้นขึ้นไปนอนที่เฮียนน่ะ
ครับ
อืม
บ้านนี้มันมีบาท่านนี่ก็เป็นเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
บ้านนี้ มันมันที่กับน้องนั่นกับเป็นสองท่านนี่ว่ามันมันมันเป็นสิบสอง
ครับ
บ้านนั้นท่านนี่ปัญหาอันนั้น
อืม
พวกพวกพวกอุดรเนี่ยมันอันนั้นใช่สามศูนย์บอก
ครับ
อืม
เออสามศูนย์นี่แหละจังว่ายังยังบ่มั่นใจยังมันมั่นใจไงจะตัวนี้
อืม
นี่ก็ละ
อืม
เออคือคือว่าอันนั้นเลข เออ เลขนี่มันกระบอกเนี่ยเนี่ยแน่นอนว่าแบบคือนิดหน่อยเอากันไหน
อืม
ครับ
อันนั้นนั่นมันติดกันแล้ว
ครับ
อืม
อันอันนี้ชวดเขาขึ้นไปนอกจากเงินมาแซวหักหักญาติมันเป็นเลข
ครับ
อืม
เออสองโต้เนี่ยเดี๋ยวเป็นหนึ่งกับเป็นสอง
อืม อืม
เออเป็นเป็นสี่มาเป็นสิบสองจังที่
ครับ
ครับ
นี่แหละจังหวะถึงน้ำโท บอกที่จะให้บอกอันนั้นคนทั้งอุดรนะว่าเขามาจะไกล
อืมอืม
เออ
อืม
อืมอืม
แต่ว่าโซ่บอกให้แน่ได้ที่
ครับผม
เออโซ่โซ่บอกให้แน่
โทรบอกให้แน่ว่าเลขสิต้นนี้จังซี่บ่
เออเออเออว่าว่าจะให้เพิ่ม
อ๋อว่าสิให้เพิ่ม
อืม
เออเลขเลขตัวเก่านั่นแหละแต่ว่าจะให้เพิ่มเป็นสองโต
ครับ อ๋อ
อืม
เออเลขตัวเก่าเลขเลขตัวเก่านั่นก็ว่าขึ้นไปนอนนำกันเนี่ยก็ว่าว่าเป็น
ครับ
เป็นเป็นสามศูนย์
อืม
บ้านบ้านนี้ที่อีก
อืม
บ้านนี้ว่าเป็นหนึ่งสอง
อืม
เออเป็นสี่เลขตัวเดียวนั่นละ
อืม
เนี่ย
เลขตัวเดียว
อืม
เออเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นละแต่ว่าตัวนี้จริงๆเป็นสองโต
อ๋อ
อืม
เขาเข้าใจบ้าที่
เขาเขาเข้าใจครับผม
เออจริงจริงเป็นสอง
ครับ
ครับผม
เออตัวนั้นตีรวมกันเลยเป็น
อ่า
เป็นเป็นสามศูนย์
ครับ
อืม
เออเป็นที่เลขเลขตัวเดียวแหละแต่ว่าเป็นเป็นสองอย่างเป็นเป็นสองเลข
ครับ
ครับผม
เออจำไม่ได้ที่เด้อ
ครับผมเพราะไงคือเพิ่มเพิ่มอ่าเพิ่มหนึ่ง
เพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่มหนึ่งสอง
เพิ่มหนึ่งสองเข้ามา
เกือบหนึ่งสอง
เออเพิ่มหนึ่งสองเพราะว่าอันนั้นเฮานี่คนหนึ่ง
อ๋อ
มัน
อืม
เนี่ย เพราะว่าเสียอะไรนั่นมันมานำกันพี่กับน้อง
ครับ
อ๋อ
บ้านบ่มีมองบ่บ่มีบ้านนอนเขานอนเต็มเบิดนี่
ครับ
ครับ
เออก็เลยว่าไปสิพาขึ้นนอนเต็มเฮือน
อืม
บ้านนี้ก็เลยว่าตีร่วมกันเลยว่าอันนั้นสามศูนย์ปักกะญาติบ่แน่นอนเนาะบ้านมัน
อืม
ครับ
มามาคิดท่าน
ครับ
เออมามามาคิดท่านบัดที่คิดบัดพากันออกไป
อ่า
อืม
นี่แหละจังว่าเสียเพื่อนโทษโทษน้ำที่จะมา
โทรนำให้มาให้กลับมาด่วน
เออโทษโทษน้ำ เออที่จะบอกเพิ่มอีก
กลับมาด่วน
เออ
เออที่บอกเพิ่มมาอันนั้นเป็นหนึ่งสอง
ครับ หนึ่งสอง
เออ
อืม
อ๋อ
เออแต่ว่าที่รวมกันเนี่ยเป็นสามศูนย์
ครับ
เออ
อืม
บัตรหนึ่งที่เป็นสองโต้หนึ่งเป็นวันหนึ่งสอง
อืมอืม อืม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 
ครับ
เพราะเพราะว่าเรียกวันนั้นมันมันอยู่วันจันทร์นี่มันวันที่หนึ่งวันจันทร์เป็นสอง
ครับ
ครับผม
เออนี่แหละจะว่าต้นนี้ เนี่ยจังว่า
อืม
การใจเลยคิดคิดแล้วก็ยังกระชื่อ
ครับผม
<coughs> บอกชื่อชื่อลองเบิ้งถ้าก่อนมันยังหลายมืออยู่
ครับผมพ่อ
อืม
อืม
ใหญ่
เพียงเบิ้งขันมัน ขันมันเข่าละกันเรื่องไงเลยเด้อ
ครับผม
<laughs> เจ้าใครเพิ่ม
ครับ
เบิ้ง มันก็พันนี่แน่เยอะละ เออ
ครับผม
อ่า
อืม
ถือว่าถือว่าฝันดี
อืม
นะครับผมถือว่าฝันดีเนาะถ้าแปลอย่างนึงก็คือฝันดีนะครับผม
ได้ ถ้าแม่สิลองมันเด้อโอ้ยคนออกกับกันมันมันไก่เข้าบ้านละเด้อ
ครับผม ครับ
เออ มันมันถึงป้ามันมันดอยถึงกระถึกคักกระโดดเลย
ที่พ่อใหญ่แห่เขาไปก็คือสามศูนย์
ถึงข้าวตึกเนี่ย
เออสาม
อืม
บัดที่นี่
ศูนย์
ตัวเดียวเลย
พ่อใหญ่มาเพิ่มตัวหนึ่ง
เพิ่มมา มามามาเพิ่มตัวหนึ่งหนึ่งสอง
ครับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออเพราะว่าเจ้าของนี่คนหนึ่ง
ครับ
อืม
เออ เมื่อผมมาลำพีพีกับน้องนี่เขามากันเลยพาขึ้นชื่อเงื่อน
เดี๋ยวรอก่อนเนอะเดี๋ยวพอ ครับผม
เออนี่แหละจะว่าที่ที่เป็นเลขตัวเดียวอันนั้นสามศูนย์มาว่าในบัดนี้เช่นในคิดท่านว่าโอ้
อืม อืม
เจ้าของก็เป็นคนหนึ่ง
ครับผม
มันสองคนนั่นก็เป็นสอง
อืม
จะว่าที่เป็นสิบสอง
อ๋อ
อืม
ดีเป็นสิบสอง
นี่จะที่
ครับ
เออย่านย่านเลขมัน
อืม
แยกกันนะ
ครับ
อืม
ก็ก็จะว่าก็บอกมันใจว่าที่ไรอยู่
เดี๋ยวผมจะให้เอฟซี ผมรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับอยู่ด้วยกันจนกว่าลุงตาติ๊กจะลงคลิปแล้วก็จะ
เออก็ ก็ เออก็บ่ได้บาย อืม
จะอวยพรให้ก่อนนะครับคุณผู้ชม
โอ้แสดงว่าคุณพ่อเรา เราฝันแบบสไตล์แบบว่า ได้เนาะ
ตีตีแม่นแห้ง
อยู่ในความฝันน่ะคือได้เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่งวดที่แล้วนี่ถ้าผมบอบอตีให้แล้วตีถือ
อืม
คือผมไปตีหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย
อืมเลขก็เลยเขวเลย
เลขเลขเขวเลยผม
อ๋
แต่ว่าเลขมันออกศูนย์สองโอ้ผมตี
อ
เออ
หนึ่งสองเนาะ
เออมัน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 ดอกศูนย์สอง
เลขมันออกศูนย์สอง เออ
อืม
อืม
แต่งวดนี้ผมเลยบอกกล้าตีเลยประเทศนี้ให้พ่อใหญ่ตีคน
อืม
ให้
เดียว
ตีผู้เดียวเลย
เออตีคนเดียว
ว่าไปกับโอ้ยให้
ตีเป็นตัวเลขเลย
เออ
ให้คนผันตีให้เองกันแต่ของกับบ่บ่อยาก
อ่า
ไหนแหละ
เอ
ครับผม
อยากอยากให้คนซื้อ
อ
ตีปัญหาเอาเอง
ตี ตีปัญหาเอาเอง
เออแก้ปัญหาเอาเอง
อืม
แต่ว่าผมสิเขียนไว้ต้นน้อยๆนึงดอกผมตีผมตีไว้
อืม
บอก
ผมสิเขียนไว้ต้นน้อยๆที่ผมตีคำความฝันพ่อใหญ่นะ
เออ
ครับ
ผมสิตีเขียนไว้บงนี้แล้วก็สิวงกลมให้ ให้ เอฟ ซี ได้ส่องกัน อืมตัวนี้แหละคือผมผมตีได้
ว่าบ้านหนึ่งจะสิเลยไอ้เทศอันนั้น
อืม
เลขอันนั้น เลขเสียงอันนั้น
เลขเสียง
เฮ็ด ลงลงมือนี่นะเออคำมาแล้วที่ละก็ทำวิธีจังเรียบร้อยบ่มันบ่ให้นะสิ
ครับ บ่
เออบ่บ้านบ่ให้ก็เอาค่ายเก่านี่ละลง
อ่าอ่า
เมื่อลงอ่า ลงเสียงมึงไม่อีก
อ่า
มือขึ้นที่สอง
บ้านเลขที่ได้พ่อใหญ่ประเทศนี้คนขึ้นเฮือนมันสิบ่แม่นบ้านเลขที่ซะละบ่
เออบ้านบ้านเลขที่ก็อันนั้นเจ็ดสาม
เจ็ดสิบสาม
เออเจ็ดสิบสาม
อืม
ก็ซื้อลองมึงนะเออขันมัน
บ้านเลขที่เจ็ดสาม
เออ
เจ็ดสิบสาม
ก็เอาแต่
อืม
เนาะ
เออเอาแต่
สิบสาม
ซื้อ
อ่า
เออ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
เอาสิแล้วพ่อใหญ่เด้อ จังไดกับลูกหลานได้มาแล้ว
อืม
เขาบอกว่าฉายาพ่อใหญ่ต้องคือต้องเขียนเลขลงดิน
อ่า
อืม
มา
ครับ
เอาแล้ว
เขียนลงดินให้
แล้วคือสิเขียนได้คือจังว่าเราบ่เห็น
เอฟซี เนี่ยบ่เห็นแต่ว่าเขียนตัวเลขงามแห้งเลย
โอ
เขียนลงดิน้เนี่ย
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษให้น้อใหม่วิเศษ
ไม่พิเศษอันนั้นมา
เอาใหม่วิเศษแล้วไปใส่ล่ะ
ให้วิเศษอ๋อแล้วมีไม้วิเศษนำบ่ครับ
แม่น่าอยู่อยู่บนออกจากจากบนนอน
ฮะ
อันนั้นอยู่
นะยะ
โอ
ข้างล่าง้
พูดอยู่อยู่บนนอนพุ่นนะ
บ่แม่น บ่แม่น
บ่บนว่าห้องห้องกลางนะ
วัดได้นี่ เอาใหม่วิเศษแล้วหาย
อืม ไม้วิเศษ
บ่ก็บ่หายเราอยู่
ใช่บางใดบางใดอ้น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 
เดี๋ยวใหม่วิเศษแล้ว
โอ้ยนี่นะบน
อ้น
ครับอ้นมาแล้ว
บนบนห้องนอนอยู่ข้างขางไม่ดอกนี่นะบนหมอนเห็นเห็นหมอนบ่
เอามันออก อ่ามันออก
เห็นเห็นหมอนบ่
อ๋อ
อืม
เด้เด้มันได้ไหมนี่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 
นี่พี่ตึงว่าเนี่ยไต่หมอนนี่
อืม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเคเห็นแล้วมาเท่านี้ใหม่วิเศษนี่นี่พ่อใหญ่
มา จ้าจ้า
อืม
จมกระถาก่อนเด้อ
จ้าจ้า อ่ะ
อืม
ไม้วิเศษ
แล้วสิก็
เขียนลงดินเดี๋ยวมูฮักถอยหน่อย
อ่า
อืม
นึงเนาะมาเท่านี้อ่ะ
อืม
ให้พ่อใหญ่เราได้จมคาถาเขียนเลข
โอ้
อ่า
ว่าเราเราหูอยู่อ่ะพ่อใหญ่จมคาถาใส่ใหม่ก่อนเด้อ
อ่า
ก่อนสิเขียนเด้อ อืม
ลุง
จ้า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 
ลุงตาทิพย์จะสวดมนต์จมคาถานะครับผมเขียนเลขลงดิน
อืม อ่ะจมคาถาใส่ใหม่ก่อนอ่ะ
เพราะว่าคุณลุงเป็น
เอากัน สาธุเด้อเจ้าบุญเจ้าดาก็ดีแม่นางทอนี่ก็ดีเด้อ
มองบ่เห็นเด้อ
ครับผมสาธุ
อ่านั่น
อืม
พ่อใหญ่
พี่น้องมามาจากทางไหนฮะ
มาแต่อ่าศรีสะเกษราศีสไลด์
ศรีสะเกษ ครับผม
เออถือเกตเป้ที่
บอสักมาจากศรีสะเกษครับ
บ้าสัก
จะไหลเด้อเมื่อนี่ผู้เพิ่นสิมาขอโศกขอลาภนำ
อ่า อ่าอ่า
อ่าเออเขาที่เขาทำครูบาอาจารย์เลยขอจงบันดลบันดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะไม่บอกให้โชคชัดๆเด้อเลขอันนั้นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวนี่
อ่า ครับ
อันที่อันเธอจะได้กับให้พันเจียวใส่กับคนสื่อเด้อ
อืมอืมอืม
เออเป็นสื่อ
ครับผมครับ
เชียงมึงมันบ่ทันออกง่ายหรอกทั้งหลายไม่โย
ครับผมครับ
อืม
ให้เชียงมึงขันเจียวเยอะเลยก็ให้เพิ่นพัน ให้ให้ให้ได้สิ่งให้ได้ของเด้อให้ได้นั่นได้นี่มาเฮือนมาสั้น
อ่าอ่า
เด้อพันให้ดีๆเพิ่นจะจะชื่อ
ครับ
อะไรละสาธุเด้อ
สาธุ
สาธ
ก็
ร
ุ
งานอมทั้งที่ถอนพอดัดนมัสการพระบาทพระพานเมื่อก็พระเจ้าเจ้าหัวให้เขากลัวมาปัดจากและตัวกันน้ำชามันทะเลเพื่อ
อลุ้นพ่อใหญ่เขียนเหล็กลงดินครับ ใหม่วิเศษเขียนลงดินจะได้ออกเลยนะ
เพื่อคือเรื่องไทยคันนี้พันนี้คือก็คือความนักว่า
อืม
คือของตัวเฟืองห้าว่าน้องไก่ไก่ปีกระเจ้าดอกไม่รวดหาพัดไข่ปัดไปยกหน้านุ่นขาดทางทอนี้ทอนี้ผลเอสิสักเทสักลากโกปากบะหบยุมันกาปุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
นะ
นะ
มาเสียแค่ละประเทศนี้มั้ย
อืม
อ่า
ใส่หลอด
โอ้
เอา
ขนาดลุงใหญ่แล้วเนี่ยบ่เห็นแต่เราเขียนได้
พ่อใหญ่ เนี่ยบ่เห็นแต่มีความสามารถเขียนเลขงามเลย
อืม
งามแฮงเอาปัดดีๆปัดดีๆปัดดีๆ
ว่า เอ๋เนาะ สาธุเด้อ อันนั้นเจ้าแม่นางช่อนี่ก็ได้อันนั้น อันนั้นถือบทถือดาก็ดีมื่อนี้ขอ
ครับ ครับ
อันที่เขียนเลขโลกมันจะออกเด้อตั้งให้เขียนจนเลยจะบอกก็อย่าเขียนเด้อมันมัน เออพี่น้องมุงเพิ่นเมาก็ขอให้มันจัดแน่นอนอย่าให้อันนั้น
ครับ
สื่อตัวผิดเด้อสื่อตัวมันจะออก
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งนี่เนาะ
ครับพ่อใหญ่งวดวันที่หนึ่งสิถึงนี่สาธุ
นั่นนะสาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุสาธุ
เขียนลงดินที่ใดออกทุกที่เบิ้งไม่กายสิทธิ์ประเทศนี้
อ่า
อืม
อ่าพ่อใหญ่
เบิ่งบันนี้บันนี้สิให้สองโต สองคู่
อืม
เอาสองคู่กัน
สองคู่
เออเออเออสองคู่
ครับผมอ่ะ
บอกว่า
อืม
ปึ๊ด
มันคือเขียนงามเด้อ
บ่บ่บ่
อืม
หนึ่งบันนี้
หนึ่งครับพ่อใหญ่
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
อืม
เออเขียนลงดินอะไรออกทุกเขียวสองครับ
สอง
สองเนาะบายบายนะบายบายนี่เนาะ
บัตรเส้นนี้สอง ครับ
ครับผม โอ้เขียนลงดียำเลยออกยำนั่นบ่ครับ
เลขสามครับพ่อใหญ่
สาม เลข
มันถือบ่พูดละศูนย์นี่
ศูนย์
ศูนย์ครับ
ฮะ
ถือครับพ่อใหญ่ถือครับ
โอ้
ถือชักบ่
ถือครับผม
คือ
อ่า
ชัดเจนครับ
ครับผมยางงามเลยครับ
เออ
ชัดเอาเดี๋ยวผมจะไปส่องมันไกลๆเลยนี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออ
โอ
เอาเอาส่
อืมวู้
้
องมันไกลๆว่าซักเป็นจังไดนี่
ยมันไหนแล้ว มันนี่
ครับผม
มันคือบ่นี่
ที่ไปเด็ดไปดากันที่บัดบัดใน
มันชัดเจนบ่
ชัดเจน
ละเจนเด้อ
หืม
เมื่อหนึ่ง หนึ่งดาวสร้างสองสองดาวหมูสร้างสามดาวเมงปิงสิงหนาดาวสร้างเชียงเบอร์เด้อเบอร์
ครับ
อืม
จะออกในงวดนี้อันนั้นขันจะออกอันนั้น
ครับสิออกตัวไหน
หนึ่งสองกับ
อืม
ครับ
สามศูนย์นี่ขอให้ผันเห็นเธอขึ้นคำเด้อ
สาธุพ่อใหญ่
อันมาบอกแค่ๆอย่ามาไกลเปรียบมาใช่ขันจะออกแค่ๆขอให้ร้อยมาไกลๆให้ใจหุ่มหัวใครได้เฮือนเด้อเจ้าของหมู่เพิ่นสิไปซื้อนี่จะไหนก็อย่าให้พลาดได้ขอให้คำขอให้คูณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้เรื่องเด้อขอให้ชมาค่าคือเลขเลขอะ
สา
คือเพียงขอให้มันขึ้นเพียงหัวอ่าถูกถูกอย่างนี้คือเก่า
สาธุพ่อใหญ่ อ่า
มาเอา
อ่า
เอา
อ่า
อ๋อ
เรียบร้อย
ดำได้ละบานนี้ก็อันนั้นให้ละเสียงมึง
อ๋อ
นี่นี่นี่ละควบควบเสียง
อืม
ครับ
เลข
ครับพ่อใหญ่
เออชุดที่ว่าวังนึงนี่ละ
อ่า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 
เออ นับเบิ่งดาวสภา
โอ
อืม
อืม้
นับเบิ่งดาวสภา
นับเบิ่งดาว
เบิ่งสิต้มให้พังเองก็ได้เด้อ
เขียนเลขลงดิน ครับ
หนึ่งดาวสร้างสองดาวหมูสร้าง
อืม
สามดาวมิงปิงปิงหนาดาวสร้างเสียงเบอร์
ครับ
เบอร์จะออกก็ได้
อืม
ในงวดวันที่สิบหกหรือว่าวันที่หนึ่ง
อืม
อืม
ที่ออกเลขท้ายขอเลขท้ายสามโต้เด้อข้าจะออกเด้อแท้ๆขอให้ผันเห็นเสือขึ้นคำ
อืม
ครับ
ถ้าบอกดีๆอย่ามาใกล้เปรียบมาใช่เด้อเสียตัวเองจะออกขอให้ร้อยมาใกล้ๆใจคมก็ได้เฮือนเด้อ
ครับพ่อใหญ่
ขอให้เห็นชัดๆนี่ก็ว่าจังที่ละ
โอ
เออ้
อืม
เออนี่นี่นี่เราคมขอ
ครับ
ครับผม
เออบ้านบ้านนี่ก็บอกถึงแม่นางทอนี่น่าคือบ้านแตงหมากคือคำ
ครับ
ครับ
ย่าชีกอก ได้บอกเพิ่นก่อนแม่จังได้บอกกันจังได้
ครับ
บอกเกล่าวถึงเชียงนี่
อืม
บอกถึงแม่นางทองนี่
อืม
สาธุสาธุสาธุเด้อถือบุตรเทวดากันดีแม่นางท่อนนั่นนี่กันดีเด้อผู้ยึดใจแม่น้ำคำพินเพนดอนผู้รักษาถือสารทั้งชาติบ้านช่องนี่กันดีเด้อมือนี่ผู้ขาถือขอขอเลขของหวยรวยเบอร์เด้อขอเลขกันนั้นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามโตนี่ก็บอกเพิ่นละ
ครับ ครับ อ้าวพ่อใหญ่บัดทีนี้คนเบิ่งแล้ว
จ้า
อวยพรให้
บ่
ลูกหลานเนี่ยลูกหลานเบิ่งหลายแล้วบัดทีนี้ก็
เออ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  เออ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 
จมคาถาให้ลูกหลานให้
เออเออ
ทำมาหากินค้าขึ้นผู้ใดซื้อเลขก็ให้ซื้อเลขคือ
เออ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  เออให้ให้
ผู้ใด จนอยู่ก็ให้รวยๆ
เออ
เนาะ
ครับ
เออ
เอาเดี๋ยวพ่อพ่อใหญ่อวยพรเด้อบัดทีนี้เอา
ผม
เออ
ให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับพิมพ์สาธุอย่างเดียวพอ
เออ เอาเดี๋ยวฉันอย่างเรามั่วเดี๋ยวฉันเห็นเรา
อ่ะ เอาเข้าใกล้ๆมาซักเข้าใกล้ๆให้เราจม
เด้อ
ครับผม
ให้เนาะ
อืม
นะ
อ่ะจม
อืม
คาถาใส่โทรศัพท์นี่แหละให้เอฟ
อืม
ซี แล้วก็
จ้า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 
ได้ร่ำรวยผู้ใดยังจนอยู่สิได้รวยทุกคน
อ่า ก็
สิได้รวยซุคน
อายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วพ่อใหญ่จมคาถาเป่าใส่ให้
อ่า เออ อ่า
คนที่เบิ่งอยู่นี่เด้อพ่อใหญ่เด้อ
จ้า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 สาธุเด้อ
เอาเอาเอาเลยพ่อใหญ่ อืม
บัดนี้ขอให้ลูกหลานนี่ขอให้สุขถึงมันคือมั่นเครือใหม่เด้อความเจ็บยาให้ได้ความไข่ก็ยาให้มีขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้นั่งดีคือเก่าเด้อขันนี้คอกะยาให้มาพานขันนี้ม่านกะยาให้มาใกล้
อืม
เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ให้หายคอหายโศกหายโรคหายไข้หายคอถึงจึงงัดจังไรเด้ออย่าได้พบปัญหาอย่าได้ผ้านันให้ขอลูกหลานมีขอให้อยู่สมเรื่องมีโศกอันตรายภัยโศกอย่าให้มีมากใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานนี่ขอให้มีอายุยืนยาวมันพันปีเป็นขนาดจะเกิดโรคบาดเจ็บไล่มาใกล้ยองดามเด้อขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถึงหวยรวยเบอร์เด้
อืม
สาธุ
สาธ
อขอให้ลาภขอุให้
สาธุครับ
สาธุ
รวย
ชมอยู่พิมพ์สาธุอย่างเดียวนะครับ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องมาเด้ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือนั่งอยู่ห้านก็ให้มีเงินแสนแลนขอบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านให้มีเงินล้านแลนขอมือ
ครับ
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมเจนเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้นความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอมเพ่ง
สาธุ พูด
โอ้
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 เพ่งอ่
โอ้ส
เป่าใส่หัวสุคนเลยพ่อให
า
าธุสาธ
ญ่บัดเทื่อนี้
ฮะ
คนเบิ่งอยู่กะเป่าใส่หัวเราก็ถือคือกัน
ุครับผมครับ แมน
เออ
นะ
ถือรวยสุคนรวยสุคนเนาะพ่อใหญ่เป่าให้
เออเออเออ เอ
ครับผมครับ
แล้วเนาะ
อ
สาธุเด้อพ่อใหญ่เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้า
สาธุสาธุสาธ
เออ จ้าถูก
ุ นะ